Well, it's a good thing you didn't bite it yet.
Yeah.
Uh, Take a regular bite.
จะบอกว่าคริสเอาพริกอันเนี้ยอะไรนะคริสได้ what pepper
Uh, Carolina Reaper.
Carolina Reaper แล้วจะบอกว่าไอ้
Spicy.
Carolina Reaper อะไรอ่ะมันเป็นพริกที่แบบเผ็ดที่สุดในโลกเนาะ in the world อะ
Mm.
มันเป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลก อยู่จำไหมฉันลองแล้วเด้แค่แบบเอาชิ้นเล็กๆก็พอทุกคนอาจจะเอาชิ้นเล็กๆแค่นี้พอนี่
Try it. I want you to say it's spicy.
Oh my god <laughs> excited อะ
All the other, all the other peppers, you say, no, not very spicy.
No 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 no
A little bit, need a lot, a lot. This one, you try one little bite. Come on, do it.
อืมตื่นเต้นเด้อ <laughs> ตื่นเต้น
You're,
เดี๋ยวลองท้องก่อนแหละอืมอยู่ก็ให้ฉันกินเลยนะเลยเต้อืมลองท้องก่อน get get some food first อะ very เผ็ดอะ
try it.
สองล้านสองล้านดีกรีอะความเผ็ดอะอะโอเค
Yeah.
เราจะลอง take a bite แล้วแตะกัน
Just bite the whole thing. Try it.
โอ้โห just touch this one
Hmm.
very spicy very hot just
Go on, eat it.
อืม hot จริงเลยเด้
Good. I bite. I get you a hot one.
จะโอ้โหแค่แตะคือแบบเฮ้ยจริง I just touch it อะ I I already my tongue is touch it
Again. Try again.
too hot if I I go hospital you
No, you just eat others and we give you some milk.
can little more
Just gain the whole thing. Gain.
I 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 need little more
I already cut the pepper very small.
โอ้โห เธอ
That's just the.
I I want more smaller
Okay.
ทุกคนเมื่อกี้คือไอ้แค่แตะไปอ่ะคือแบบ โอ้ตายแล้วเผ็ดจริงค่ะ อันนี้แค่ลิ้นแตะนะ ปกติ I eat what I eat Thai pepper คือแบบพริกไทยจินดาเราอะแค่เท่าไหร่อะ I จำดีกรีไม่ได้เราลงไปแล้ว เดี๋ยว I จะแปะข้อความไว้แล้ว คือแค่พริกไทยจินดาแค่กินไปอะทุกคน I รู้สึกว่ามันก็เผ็ดอะแต่พริกอันนี้มันเผ็ดที่สุดในโลกอะก็ตื่นเต้นเด้อ <laughs> ไปเอาดม
Have some milk.
ไปเอาดมมาไปเอาดมมาแบบว่าไม่ให้ เผ็ด
Oh, for the tiniest of pepper. Go on, try it first.
อ้า ยูก็จะมาวางยาฉันเด้
There we go.
ดูนะหืมโคตรเผ็ดอ่ะอื้อหือเอาเผ็ดมากก็บอกว่า หืม very hot กินมากไม่ได้ไอ้ต้องกินชิ้นเล็กๆพอ
Put another one on there.
เดี๋ยวเอาแค่ชิ้นเล็กๆคือได้อยู่ก็เร่งซะแบบหืม <laughs> อยู่เร่งแบบ If I go to hospital, you
No, it's just a spicy pepper.
broken. My insurance, my insurance start yet?
Mm-hmm.
เออประกันอะทำทำแล้วเนี่ยใช้ได้หรือยัง <laughs> อาจจะลองอีกหนึ่งคำนะคะแหม you not spicy at all you want some?
<laughs> No, I don't want one. Oh, you shouldn't touch it with your finger.
อืมตอนนั้นคริสบอกว่าอย่าเอ่อคริสบอกว่าให้ใส่ถุงมือเนาะ take เอ่อ put on glove right?
Mm-hmm.
เออคริสบอกให้ใส่ถุงมือ เออเพราะว่าถ้าเราไปแตะแล้วมันจะ
Your finger will be spicy now.
ร้อน เออ <laughs> ต้องล้างดีๆ แต่อาจจะลองอีกคำหนึ่งอื้อหือกลิ่นร้อนกลิ่นเผ็ดคือแบบ อื้อหือเผ็ดจริง นี่ตอนแรกแอบเอาพริกป่นมาค่ะคือเอาอีตัวนี้มาให้เลยอืมอื้อหืออยู่ก็ให้ลองแบบ ทุกคนแอร์แนะนำว่า ถ้าใครจะลองนะคะ เอาแบบชิ้นเล็กๆเหมือนที่แอร์ลองเนี่ย ชิ้นเล็กพอ เล็กพอเพราะว่า ความเผ็ดติดที่ปากอะ spicy in there อะอืมเนี่ย เอาแค่นี้พอนะคะ อย่าไปเยอะ เผ็ดสองร้อยล้าน เอ้ยสองร้อยล้านวะสองล้านเนาะพอละคริสเต I ca- uh, I think I can um อืมแอว่าแอแอเอาแค่แบบอีกสองคำพอ อีกสองคำพอแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาลองไปทำส้มตำแต่ว่าเนี่ยกินกับพิซซ่า แค่นี้พอเดี๋ยวเอาอีกแค่นี้พอ เดี๋ยวไปดูผลลัพธ์ว่าไอยังจะมีชีวิตอยู่ไหมนะคะ ถ้าไอกินหมดนี้นะ เผ็ดจริงทุกคน โอ้โหคือได้ smell อะอะไรนะ smell spicy smell hot smell อะ
Mm-hmm.
กลิ่นขึ้นมาถึงจมูกเลยทุกคน จะบอก อือหือ แตะที่ริมฝีปาก จับไม่ได้ เดี๋ยวเอาแค่นี้แตะแค่นี้ อืม ไปแล้ว เดี๋ยวคนมาลุ้นไอ้นะคะ ว่าไอยังจะมีชีวิตอยู่หรือเปล่า <laughs> เผ็ด